สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เอารูปนี้มาแจ้งเตือนกันนะคะ ผู้ชมท่านนี้เนี่ยก็ถามเข้ามานะคะว่าได้รับการขอเป็นเพื่อนจากรูปผู้หญิงชาวอเมริกันคนหนึ่งนะคะ อ้างตัวว่าเป็นชาวอเมริกันนะคะ และปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสงครามนะคะ ไม่แน่ใจว่าประเทศไหนนะคะทีนี้นะคะก็ได้แจ้งว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยทหารของเราได้เผชิญหน้าและแลกกระสุนกับมือปืนนะคะและในที่สุดนะทหารของเราก็ได้รับบาดเจ็บสามนายในเหตุการณ์นี้นะคะในขณะที่มีมือปืนเนี่ยเสียชีวิตกว่า สิบหก คนนะคะในฐานะพยาบาลในกองทัพฉันและกลุ่มของฉันต้องรีบไปรักษาพยาบาลนะแล้วก็ช่วยผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะหลังจากที่เขาโดนยิงเสียชีวิตนะคะอ่าก็มีการเอ่อประมาณว่าหาเรื่องคุยกับผู้ชมของเราก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แจ้งว่าอ่าเก็บเงินหรือว่าทรัพย์สมบัติได้นะคะทั้งหมดเนี่ยมีมูลค่า สามจุดห้า ล้านนะคะดอลลาร์นะคะแล้วก็เป็นเงินที่ต้องการจะเอามาลงทุนในประเทศไทยนะคะแต่ทีนี้คือนะจะส่งเงินมาให้นะคะก็เหมือนกับมุกที่เราเคยแจ้งเตือนมาตลอดใช่ไหมคะทุกมุกการหลอกลวงของมิจฉาชีพเนี่ยก็คือจะเหมือนกันหมดเลยหนึ่งก็คือสร้างเรื่องราวขึ้นมาก่อนนะคะมาคุยกับเรามาตีสนิทนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องหาข้ออ้างนะคะว่าจะส่งเงินมาให้และวิธีการส่งเงินเขาก็แปลกประหลาดมากที่สุดในโลกนะคะเพราะมีธนาคารไม่โอนค่ะต้องใช้วิธีส่งผ่านการทูตนะคะแล้วท่านทูตที่ไหนเขาจะไปยุ่งเกี่ยวกับการส่งเงินนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีคนแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ขนส่งมาติดต่อนะว่ามีสินค้ามาแล้วนะคะมีพัสดุมาถึงคุณนะแต่ต้องจ่ายภาษีหรือต้องจ่ายโน่นนี่อะไรของพวกมันก็แล้วแต่ที่พวกมันอ้างขึ้นมานะคะแอดมินเคบอกแล้วล่ะว่าการส่งพัสดุเข้าประเทศไทยทางอากาศเนี่ยมีแค่ สี่ถึงห้า บริษัทเท่านั้นเองนะที่ต้องไปลงทะเบียนกับศุลกากรก่อนนะคะถึงจะเอามาส่งสินค้าให้คุณได้นะคะและบริษัทเหล่านั้นนะก็จะมีแค่หนึ่งไปรษณีย์ไทย สอง ดี เอช แอล FedEx นะคะ เอ่อ ที เอ็น ที แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งคืออะไรเนี่ยจำไม่ค่อยได้ละ เออ ก็คือประมาณ สี่ห้า เจ้านี้นะคะ ทุกคนแค่จำไว้ว่าการส่งสินค้ามานะคะ ต้องมีเลขติดตามที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ แล้วเวลาจ่ายเงินเนี่ยต้องจ่ายเข้าบริษัทของบริษัทพวกนี้อย่างเดียวนะ ไม่มีจ่ายให้บุคคลธรรมดานะคะ แล้วอีกอย่างคือไม่มีใครเขาส่งเงินมานะ แค่จำไว้ข้อนี้ก็พอนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าตัวเองเนี่ยโดนหลอกหรือเปล่านะคะ แล้วอยากจะลองเช็คดูว่ามีการส่งของมาจริงไหม คุณสามารถโทรไปที่สายด่วนของศุลกากรนะคะ ตรวจสอบได้ว่ามีการเรียกเก็บภาษีหรือเปล่านะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่ารูปของหญิงสาวคนนี้เนี่ยตกลงเขาคือใครนะคะ ประวัติของรูปนี้นะคะ น่าสนใจมากเลยนะ อ่ะ คนนี้นะคะ เขาชื่อฮาน่าวินเทอร์บอนนะคะ เป็นทหารกองทัพบกของอังกฤษที่เกษียณแล้วในปีพศสองห้าหกสองนะคะ ยศของเขาคือร้อยเอกนะ เขาเป็นทหารที่ประจำในสหราชอาณาจักรอังกฤษนั่นแหละนะคะ คนเดียวนะคะ คนแรกที่มียศเนี่ยสูงสุดและได้ทำการแปลงเพศนะคะ เดิมทีเนี่ยผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็มีการแปลงเพศเนี่ยในปีคศสองพันสิบสามนะคะ ก็คือสิบปีที่แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งสามีของเขาคนนี้เนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่แปลงเพศมาเป็นผู้ชายนะคะ อ่า ปัจจุบันเนี่ยเขาเกษียณอายุแล้วนะคะ เขาเป็นคนอังกฤษนะคะ และบางทีเนี่ยเขาก็จะไปออกงานนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอารูปถ่ายของเขาไปเช็คดูในเว็บไซต์ต่างๆนะคะ รูปเขาเยอะมากนะคะ ก็คือสามารถค้นหาได้เลยนะ เพราะว่าเป็นคนที่ดัง แล้วก็คนที่พวกชาวแอฟริกันน่ะจะแอบอ้างเอารูปของเขาเนี่ยไปหลอกชายหนุ่มทั่วโลกนะคะ ซึ่งเมืองนอกเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนแล้วนะคะ อ่ะ รูปนี้ก็ ทางช่องเราก็เอามาแจ้งเตือนอีกทีหนึ่งนะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าผู้ชมท่านใดที่ได้รับการขอเป็นเพื่อนจากรูปหญิงสาวคนนี้เนี่ย ให้คุณทำการบล็อกอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาคุย ไม่ต้องไปค้นหาความจริงนะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเผลอโอนเงินให้กับมิจฉาชีพไปแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือรีบโทรแจ้งธนาคารอายัดบัญชีปลายทางที่คุณได้โอนเงินเข้าไปนะ หลังจากนั้นอย่าลืมนะ ต้องไปแจ้งความภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ แล้วเอาใบแจ้งความเนี่ยไปให้ธนาคารนะคะ อ่ะ ส่วนจะได้เงินคืนเมื่อไหร่นะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ว่าสามารถติดตามตัวเจ้าของบัญชีเนี่ยมาคืนเงินได้ไหมนะ บางคนก็โชคดีได้คืนนะ แต่บางคนก็คือกว่าจะได้คืนนะคะ ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะ ทางที่ดีนะคะ อย่าโอนเงินให้ใครง่ายๆนะ และอย่าเชื่ออะไรที่มันไม่ make sense นะคะ อย่างเคสแบบนี้นะคะ เยอะมากนะคะ ทุกคนลองคิดง่ายๆนะคะ มีใครไหมที่อยู่ดีๆจะโอนเงิน หรือส่งเงินมาให้กับคนที่ไม่รู้จัก ไม่เคยเห็นหน้านะ แค่สุ่มมาเจอนะคะ ออนไลน์เท่านั้นเองนะคะ แล้วก็บอกว่าจะส่งเงินมาให้ตั้ง สามจุดห้า ล้านดอลลาร์นะ อ่ะ อันนี้ก็เอามาแจ้งเตือนหนุ่มๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนุ่มๆนะนะคะที่เจอนะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ โอเคจ้า หวังว่าข้อมูลของวันนี้น่าจะมีประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย